ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และ สาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC soonthornchai ครับ ผมจับภาพไปที่ต้นยางนานะครับ เมื่อ 7 ปีที่ผ่านมานะครับได้ปลูกไว้ ตอนนี้อยู่ความสูงที่ประมาณ10 กว่าเมตร ประมาณ 13 เมตรได้นะครับผม เนี่ยเป็นไม้ป่าทนทานเป็นไม้เศรษฐกิจ นะครับ มีที่มีทางแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ แนะนำปลูกไว้เลย มีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปี นะดูแลแค่ช่วง 1-3 ปีแรกนะครับ นี่ครับ พอเขารอดมาแล้วนี่ก็มองเห็นเลยฮะ ไม้เศรษฐกิจครับ ก็เคยมีคำกล่าวที่ว่า มีที่มีทางแล้วขี้เกียจ ก็ขอให้นำไม้พวกนี้มาปลูกไว้นะครับ ก็คงจะไม่ใช่เฉพาะ ต้นยางนา ไม้ขยุง ไม้มะค่า ประดู่ป่าหลายๆชนิดนะไม้ตะเคียนเนี่ยลองมาปลูกไปครับ มีมูลค่าขึ้นแน่นอนนะแล้วก็อีกทางหนึ่งก็เป็นการปลูกป่าเพื่อ เติมออกซิเจนให้กับโลกนะครับ แล้วก็ต้นไม้นี่ โดยหลักการธรรมชาติคือให้ร่มเงา แล้วก็ เรื่องการลดแรงลม ทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลนะครับเนี่ย จากที่ ได้ศึกษามาครับเป็นหลักการธรรมชาติเนี่ยมีประโยชน์มากครับเป็นร่มเงา มีร่มไม้ใบบาง ทำให้โลกของเรานั้น ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับเนี่ย นี่ก็ไม่ได้มีการแต่งใบแต่อย่างไรปล่อยปลูก ไปตามธรรมชาติเบียดกับแนวของสะเดาเนี่ยครับ เนี่ยต้นสะเดาครับเนี่ยครับ สองแถวนี่ก็อายุ น่าจะ เกือบ8 ปีฮะสะเดาเนี่ยครับก็มีประโยชน์มากครับเป็นร่มเงานะครับแล้วก็เป็นที่อยู่ของ มดแดงได้กินไข่เขาด้วยนะครับเนี่ยประโยชน์จากป่าเนี่ย ช่วยกันปลูกไว้มีประโยชน์แน่นอนครับ มากน้อยขึ้นอยู่กับ วัตถุประสงค์นะครับ ป่าไม้บางที่ก็ถูกตัดกันไปเยอะ แล้วก็มีปลูก ทดแทนกันไปบ้างนะครับก็มีการส่งเสริม กรมวิชาการเกษตรหรือว่ากรมป่าไม้ครับ มีการนำพันไม้มาแจกทุกปีถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับปลูกในเลือกสวนในนา จะเข้าหน้าฝนเนี่ยก็ เหมาะทีเดียวครับผมในการนำไปปลูกโอกาสรอดก็จะสูงนั่นเอง ถ้าเป็นไม้ป่านะต้องบอกว่าปลูกง่ายมากนะครับ จอบหรือเสียมขุดลงไปแล้วก็ นำลงไปปลูกครับให้ดีก็คือมีไม้ค้ำยันก็รอดนะครับ อย่างสองต้นนี้ก็คือ ต้นคูนหรือต้นราชพฤกษ์นะ เป็นการปลูกทดแทนมาใหม่ เหลือรอดนะครับตอนนั้นก็ ลำบากเรื่องน้ำ ก็ลุ้นมานะครับผมในคลิปนี้พามาชมลักษณะไม้เศรษฐกิจไม้ป่าน่าปลูก ต้นยางนาครับขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ใบเขียวเข้มเลย อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า เกิดจากอะไรนะครับใบหยิกเลย มดค่อนข้างเยอะนะฮะ เป็นที่อยู่ของมดครับผม ดูลักษณะของ ผิวไม้ ผิวของเปลือกเขานะครับ นี่ครับ ให้ความร่มรื่นมีร่มไม้ใบบัง ครับผม